สวัสดีค่ะ ปอเปียะกาลเวลามารายงานตัวแล้วกับยกทัพบันเทิงค่ะ วันนี้เราเจอกันวันจันทร์นะคะ ขอมีเรื่องมาเม้าท์มอย รายงานเรื่องแรกนะคะ ก็เรื่องของหนุ่มปีเตอร์คอปเดริดอลนะคะ กับเรื่องราวของสาวพลอยพลอยพันธ์ที่แหมคาราคาซังยังไม่ยุติสักทีเมื่อวานนี้นะคะ เราเจอตัวหนุ่มปีเตอร์ต้องถามถึงเรื่องนี้แล้วล่ะค่ะ นับว่าเป็นเรื่องที่คาราคาซังยืดเยื้อเลยนะคะ หลังจากที่สาวพลอยพลอยพันธ์พาลูกๆทั้งสองเนี่ยไปเยี่ยมคุณพ่อคุณย่าที่เดินทางมาถึงประเทศไทย ก็มีภาพถ่ายออกมาดูสุขสันต์เลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าไร้เงาของหนุ่มปีเตอร์คุณผู้ชมค่ะล่าสุดเมื่อวานเราได้เจอหนุ่มปีเตอร์ที่งานประกาศผลรางวัลสุพรรณหงส์แหมเราก็ถามเรื่องนี้เลยเขายอมรับค่ะว่ายังไม่ได้เคลียร์กับสาวพลอยนะคะคือบอกเลยว่าเคลียร์กันยังไม่จบว่าจะหย่าหรือไม่หย่าดีแต่ก็ยอมรับนะว่ามีแอบเข้าไปหาลูกอยู่เรื่อยๆเลยทีเดียวในส่วนเรื่องที่สาวพลอยเนี่ยตรวจ DNA ของน้องภูมาลูกชายคนเล็กเรื่องนี้หนุ่มปีเตอร์จะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
ก็เข้าบ้านอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับ
ได้เข้าไปเจอลูกหรือว่ายังไง
ก็เจอครับเจอเจอแต่ว่าอย่างที่ว่าครับก็ <laughs> หลายๆอย่างคือตอนนี้เนี่ยครับมันยังไม่ได้คุยตรงนี้มันมันคุยไม่จบสักทีครับตรงนี้ว่าจะอะไรยังไงกันบ้างครับแต่ว่าก็ยอมรับว่ายังไงมันก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันก็มีการเสียดสีกันตอนนะ
จริงๆนะตอนนี้มันยังติดเรื่องอะไรอยู่คะทำไมถึงแบบเออไม่ตัดสินใจที่จะแบบ
<laughs> อันนี้เดี๋ยวผมขอคุยคุยให้สรุปให้ก่อนแล้วกันครับเพราะว่าไม่อยากให้จะไม่อยาก ไม่อยากพูดอะไรที่จะเข้าใจกันผิดได้อย่างเงี้ยครับเพราะเดี๋ยวจะยิ่งไปกันใหญ่เพราะตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็พูดพูดแบบนี้ก็ก็ไปทางนู้นพูดแบบนั้นก็ไปทางนี้อะไรเงี้ยครับก็ตอนนี้ก็โยงกันไปโยงกันมาอยู่หลายอย่างอันนี้ผมไม่เคยจะพูดอะไรอยู่แล้วครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปตรวจทำไม
แม่ก็ขอให้เคลียร์กันได้สักทีนะเพราะปีเตอร์เอ้ยก็รอกันมานานแล้วนะคะแต่ว่า